สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้ตอนนี้อพยพด่วน ตัวใครตัวมันเลยพี่น้อง นี่ครับ ควายก็ เข้าร่มเรียบร้อย <laughs> โอ้ทำงานกับฟาร์มควายเนี่ยมันมีแต่เรื่องควายเลยพี่น้อง <laughs> หยอกเล่นนะครับ เอา มาแล้วครับ โอ้ย หากินยากครับหน้าฝนพี่น้อง ต้องใช้รถไถลากนะครับ โอ้รูปนี้เท่มากเลย ไปอย่างเสือครับ กลับมาอย่างอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ หน้าที่นี่รถไถเป็นพระเอก โอ้ รถไถเป็นพระเอกโอ้อย่าเซมานี่นะ โอ้โอ้โอ้ขนุนแรงครับ ไม่รอด โอ้
<laughs>
โอ้โห โอ้โหเกือบแล้วครับพี่น้อง ทำไง แมคโคร ต้องใช้แมคโครครับ เอาแล้วจะมายังไงพี่นี่ แมคโครต้องใส่แมคโครเกาะเลย ใช้แมคโครเกาะไหม
เอาไม่โคมันเกาะไงรถมาแล้ว
อ้าวเกาะคันนั้นกลับก่อนเหรอ
ฮะ
<laughs> โอ้ในช็อตเด็ดอีกแล้วอ่ะโอ้
หลังรั้วหลังรั้วหลังรั้ว
โอ้ โอ้โห แม่สวยงามเลยครับ ยี่สวยงามเนาะไป
เอาไงอ่ะ
<laughs> เอา ยังไงเสี่ยคาม ยังไงนี่ โอ้เสี่ยเมาไปถ่ายได้ช็อตเด็ดจนได้เลย เอ้าคันนั้นก็มาทำไงเลยทีนี้ โอ้ฟ้าแลบ โอ้ลำบากพี่น้อง สู้ครับ อาชีพนี้ ขึ้นแล้วลงไม่ได้นะ ย้ายแมคโครเดินอ้อมมาก็ได้น้องลุง แมคโครเดินอ้อม
เอาไงนะเนี่ย
นั่นจอดก่อนครับ
เอาไง
เดี๋ยวแมคโครมาเกาะท้ายค่อยๆเกาะดูก่อน
มันจะเบี่ยงไปนู่นเปล่า
ต้องมีคนโบกให้เลยโบกแมคโครด้วยโบกรถด้วย คือรถเราไม่ต้องขยับนะให้เขาเกาะเลยนะ
ไหลกับไหลไปนู่นแล้ว
ครับ
ลงไม่ได้ อยู่นั่นแหละ
ไม่ได้มัน
เบรกขนาดตัวคนเนาะ เนี่ย
เดี๋ยวเกาะไม่ต้องขยับไม่ต้องใส่เกียร์นะลองดูก่อนเดี๋ยวมีคนโบก
โซ่ก็ได้บอกเอาโซ่บ้าง
นี่
ตัวความปลอดภัยเป็นตัวหน่อย
โอ้ ควายชนไม่ยอมมอง โอ้ ควายเหยียบเลยเมื่อกี้ โอ้
จับว่าเฮ้ย รวยด้วยไหนผมยืนตรงแอบร้องไห้เลยพี่
แกเชือกควายก่อนมั้งแกเชือกควายก่อนมั้งเสี่ยเหมา แกเชือกควายก่อนมั้ง
แล้วของอยู่แล้วง่ายแค่
โอ้ หากินกับฟาร์มควายเนี่ยลำบากมากเลย
ลงไม่ได้อะ
อย่าพลาดนะเป็นควายนะ
ควายล้วน
ควายล้วนๆไม่มีวัวผสม เอาเสก่อน
เจ็บเหมือนกันนะ
โดนเลยบ่
งัดเข้าไปข้างในเลยเดี๋ยว
บ่ นี่ยิ่งเจ็บนี่ นี่ยิ่งเจ็บ
ยิ่งเจ็บหนักเลยใส่เอาหลักนั่นเลยหลักร้องโอ้ย นี่ คืออะไรเขาดำอ่ะ เขาดำแน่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 เข้า ในเขาแน่ไล่ตายกันแล้ว
ขอน้ำข้างบนนะ
เอ๊ะ
อ๋อ
นั่นไล่
โอ้ยเด้อเสี่ยวแน่นึงเช็คดูได้นะ
ดูก่อนก่อนดูไหมก่อนดูพันจีดู พันจีดู เออนั่นแหละเขา นั่นแหละพันไว้หน่อย
นี่พี่ไม่ได้เหยียบเลย
ไม่ได้เหยียบเหมือนกันถอยมาแล้วมันตีมานี่เลย ไม่ได้มาเบรกนะเบรกเลยตรงนี้ นู่นเราได้ดึงคนนี้มา มันไม่ไปแล้วมันตีมานี่
อย่าฮอปเลยบ่
นั่นแหละไอ้เนี่ย
โอ้ย
งานเข้าครับวันนี้
งานเข้า
ครับโจ้ ตอนเด็กครับวันนี้
จอดเด็ด
มาได้ยัง ไปแล้ววันนี้
เสียบกขนามด้วย มันต้องมีคนบอกให้น่ะ พดดึงเบียร์ดึงเบียร์เข้ามานี่ ถอยเลยถอยเลย โอ้โอ้โอ้ ยังไง โอ้โหโห ยังไง
มันลื่นไปฝั่งนู้น
ทำไง ให้คามหักขวาเลยไม่ได้บอก
หักขวาเลย
ครับ
ถอยไปมันจะได้ห่างออกมาหน่อยแล้วค่อยหักซ้ายคืน
ครับ
หักขวา
หักขวา ขวานิดนึง
ไม่ได้
เนี่ยให้มันห่างออกมาก่อนไง
มันปิดดุนติดแล้ว
ติดแล้ว
ดึงทำไมบ้างดึงทำไมดึงมาเบาไว้
ผมว่าพุ่งกีเกาะเลยเพราะว่ามันไม่โยกไง
เอา
เอาพุ่งกีเกาะท้ายเลยมัน
ถ้าดึงมา
ถ้าโซ่เกาะมันอย่างนี้นะ ลองเอาพุ่งกีเกาะดูก่อนเนาะ ครับ ลองดูก่อน อย่าห่อ
ยกหัวเลยไหมยกหัวไหม
ถอดห่อก่อนไหม อย่ายามอย่ายามนะปะ
จับดึงนี่เลยพ่อ
ค่อยๆเด้อ มันต้องมีคนโบกให้ด้วยนะ
โบกได้ฝั่งนู้น นี่มันจะฝั่งนี้ชนกูแน่ มันติดแล้ว
ค่อยเด้อค่อยเด้อ
เดี๋ยว
เลย
เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย เลยไปเลย
ค่อย
เบาเบาเบา พอพอพอ โอ้ ยังไงเสีย
มันจะติดนี่เนาะ มันจะชนนี่
เดี๋ยวนะเอารั้วก่อนเอ็นรั้วเลยได้ไหม
ไอ้แกปีเบิ้ล เอา พอ
เอา ฝั่งนู้นแหละ เสานู้นแหละ เซฟดูนะหน่อย เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ เลยไปเลย
เลย
ไม่โคถอยอีกก็ได้
ดึงเจ้า ดึงเอาไม่โคตรเอารถไถดึงไปโน่น
ผมว่าตั้งลำใหม่เลยไม่ได้ป่ะเสีย ตั้งลำรถดำใหม่เลย
ดึงไปอีกก็ได้เอาดึงรถไป
ดึงไปเลย พอดึงไปเลยตั้งลำใหม่เลย ตั้งลำใหม่
นี่ตั้งเดินขอบนี่เอา
เดินขอบนี้
ดึงให้อยู่นี่เลย
ครับ โอ้
ไป
<laughs> โอ้ เดี๋ยวคนนะ
รถไถดึงนี่ไม่ได้เพราะดึงเพียงนี้
ได้ใช่ ไม่ใช่ชนเสาแล้วบ่
ชนแล้ว ชนเสาแล้ว
เสาแล้วบ่เสาแล้วบ่
เดี๋ยวนะ ฮะ ตาเขา โอ้
อะไรนะ
ไปโน่นแค่แล้ว
ไม่อย่าบุญน้อยน้อย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ป่ะ
ทางอยู่
ไป
ได้ไหม คลามได้ไหม คลาม ได้ไหม เอาได้แล้ว เอา
ระวังเด้อระวังมือเด้อ
เอาเลยไปเลย เลยไปเลย
ดึงไปแบบนั้นเลยดึงไปอย่างนั้นแหละ
เอาพอก่อนพอก่อน โอ้ตรายครับ
ถอยยาวไปเลยถอยยาวไป ดึงทางนี้แหละดึงฝั่งนี้
ให้รถถอยก่อน
โอ้งานช้างเลย
ได้เผาเด็ดเด็ดอีกแล้วครับ
งานช้างสุรินทร์บ่ งานช้างสุรินทร์บ่ โอ้ยเสียคามเกาหัวเลย ไป ดีครับรถไม่เป็นไร เลย โอ้ พลาดคือไปเลยเนาะ
เอาหักปากตรงนี้เด้อ
<laughs> ต้องลากเหมือนเดิมหรือเปล่า
เบาๆเบาๆเดินเบาเดินเบา
ดูมันไปเอง
ดัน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 ฝั่งโน้นดันดัน
เบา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 
ไม่ได้หรอกพดต้องลาก
นั่น
เบาเบา
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตรงตรงตรง
ลากดีกว่าคลามคลามพอแล้วคลาม
มันลื่น
เดี๋ยวได้ได้ได้เบาเบาเบา เบาเบาไปเลยไปเลย ผ่านผ่านผ่านไปเลยไปเลยผ่าน
น่ากลัวแท้หนอ คันต่อไปจะเป็นใครนี่ระวังเด้อ
โอ้คนอยู่ตรงนั้นบ้างลุยเลยไหม
ลุยต่อ เอาเลยบ่ โอ้คันเขียวตัวนี้
เอาอะไรเนี่ยโอ้โชว์โชว์
โอ้แรงเนอะ ลุยต่อไหมฝนอยู่แล้ว
นั่นแหละ
เสียเมาบอกลุยต่อ
พรุ่งนี้ยังทำไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
ได้อยู่วันสองวันละ ผมมันเละเราต้องปาดดินนิ่งๆด้วย
มีอย่างเดียวถ้าจะทำได้คือไอ้ฝั่งนี้เต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มไปถึงซ่อมนู้นเลยใช่ไหมคืออย่างเดียวทำได้คือจ้างชั่วโมงแล้วขุดเวียงเอาเลย
ไม่รู้แล้วทำเขาเอา
ใช่ไหมถ้าเราจะทำภายในพรุ่งนี้นะเพราะเขาอยู่แค่พรุ่งนี้อีกวันเดียว อย่างนี้ก็ต้องทิ้งไว้
เจ้านู้นละ เจ้าของเขาบอก
เจ้าของอยู่แค่วันนี้พรุ่งนี้เขาจะต้องกลับประเทศ คือถ้าเขาจะทำจริงๆอ่ะต้องมี
พี่ขยับมาฝั่งนี้เด้อ
ห่างกันได้ห่างกันได้ละห่างกันได้ ห่างมาได้หน่อยห่างมาได้หน่อย
ฝั่งนี้มันไม่ลื่นนะ
ฝั่งนี้หน่อย
มาเลยมาเลยโอ้โห
เดี๋ยว
ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักใหม่
ถอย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 
ตั้งหลักใหม่ก่อนมันลื่นไปนู่นแล้ว
ขยับมานี่เลยนี่ห่างอยู่ตุ๊กตาห่างอยู่
ไม่ชนหรอก
จันได้จันได้
ชิดมาเยอะๆเลย
มาเลย
ดันตูดหน่อยลูกพี่
ดันดัน
โอ้เหนื่อยเลยครับแบบนี้ คนขับไมโครเหนื่อยเลย
ดันไป
คันนู้นดิคันนู้น
อ๋อ
ไปเลยไปเลยห่างอยู่ห่างอยู่
พ้นพ้นพ้นไปเลยไปเลย
มานี่เลยห่างอยู่
พ้นพ้น
ไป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 
เอาเลยคันหนึ่ง ไปเอามาเลยคันหนึ่ง โอ้คนอยู่หลังนี่เละเลย
โดนน้ำมาก็เละมาเนอดิน
ครับ ตอนนี้ก็ รอข้างนอก3คันแล้ว ที่4คันนี้ครับ
ช่วยเอา
เรือคันสุดท้ายนี่ก็เป็นเสี่ยแดนกับเสี่ยเหมานะครับเป็นเจ้าของแมคโครทั้งคู่นะครับผม ส่วนเสี่ยแดนฝั่งนู้นจะเป็นแมคโครคันนี้ครับส่วนเสี่ยเหมาจะเป็นโกมาสุครับ130สนุกไหม
ลูกพี่บาแจ
สนุกไหมทุกคน โอ
บาแจติดดันนะ
้ งานนี้เละ
ติดดัน
<laughs> คืออยู่
ตัวเร็วๆนี่นะ ปวด ไหล
เป็นน้ำคนขับรถไถเลยเห็นให้รถจม
รถไถมันไม่ได้เป็นไรนะ
<laughs> โอ้ โอ้ โอ้มาแล้วโอ้โอ้แรงจัดคันนี้
แรงก็ไม่รอด
แรงก็ไม่รอดนะครับ คันสุดท้ายนะครับ อันตรายนะครับถ้าเขาดันแล้วเราเร่งถ้าเป็นจังหวะกระชากหรือจังหวะที่มันไม่ balance กันเนี่ยเฟืองท้ายสามารถแตกได้นะครับ แต่ฮีโน่คงไม่มีปัญหาครับทน ไม่ต้องเร่งหรอกลูกพี่ เบาเบาเบา เบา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  สบายครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ